มีเรื่องที่แมวสงสัยค่ะ ไม่รู้ว่าแฟนๆรายการนะสงสัยเหมือนกันหรือเปล่า ก็คือเวลาที่เราเห็นคำว่า var คำว่า cultivar SP จุด SSP จุดนะคะ เราก็จะแบบว่างงๆว่าคืออะไร แล้วก็เวลาที่เราเห็นชื่อยาวๆ อย่างเช่นจะยกตัวอย่างนะคะ Gymnocalycium mihanovichii LB 2178 Aqua Daus Sepia
ครับ
เราก็จะแบบว่าโอ้โหยาวเฟื้อยเลยแล้วมันอะไรมันคืออะไรเงี้ยก็เลยอยากจะมีความรู้ค่ะคุณภูเขาอยากจะเลี้ยงแคคตัสอย่างที่มีความรู้เรื่องชื่อมีความเข้าใจที่ถูกต้องไม่ได้มีข้อมูลผิดๆอะค่ะช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะว่ามันคืออะไรอะค่ะ
ครับ หลักๆเลยมันก็มาจากชื่อ taxonomy นะคือ
ค่ะ
ที่ใช้จริงๆก็จะเป็นแค่ genus species subspecies แล้วก็ variety อะครับช่วงหลักๆที่เอามาตั้งชื่อกันนะครับส่วนนอกนั้นก็จะอาจจะเป็นใช้เขียนในงานเขียนเฉยๆ
ค่ะ อ่ะอย่างเช่น Gymnocalycium
genus ครับ Gymnocalycium ก็จะเป็น genus
genus หรือว่าเป็นสกุล
ครับ สกุลครับ
ค่ะแล้วก็ mihanovichii
ครับก็จะเป็น species
species แล้วก็
ครับ
LB 2178 Aqua Dus เนี่ยค่ะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นชื่อสถานที่ครับ
Aqua Dulce เป็นชื่อสถานที่นะคะ
ใช่ครับ
แล้วทำไมเขาถึงเอามาอยู่ในนี้ด้วย
เป็นการเหมือนกับเป็นการตั้งรหัส ของเขาว่าเขามาจาก location นี้
อ๋อ
ครับ2178อาจจะเป็นรหัสต้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นจากสถานที่นี้รหัสนี้
อื
ครับอันนี้ก็จะเป็นย่อย
ที่เขาเรียกกันว่าไม้รหัสไม้รหัสอะไรนี้ก็คือ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีชื่อเรียกอันนี้แล้วถ้าเกิดว่ามันไปคูณไป cross กับ sepia อีกอย่างเงี้ยค่ะมันคืออะไรคะ
sepia เนี่ยจะเป็น Gymnocalycium mihanovichii sepia เนี่ยจะเป็นลูกผสมของสวนเราละ
อ่า
เขาก็จะเอาสองชนิดเนี้ยมา breed เข้าด้วยกันครับ
ค่ะแล้วก็จะเรียกสั้นๆว่า LB sepia
ก็จะเป็นลูกผสมระหว่าง LB 2178คือบางคนเรียก Aquadulce
อ่าฮะ
เรียกแค่รหัสละตอนนี้มันยาวไปเขาก็เรียกแค่
อ่า
2178คูณกับ sepia อะไรเงี้ยครับก็จะเป็นที่เข้าใจสำหรับคนเล่นแล้วว่า เป็น2สปีชีส์2ชนิดเนี้ยเอามาผสมกันครับ
ซึ่ง sepia คือโคลน
ใช่ครับ sepia ก็เป็นโคลนคนหนึ่งที่อันนี้จะเป็นไม้ที่เป็นคาลติวาละ
sepia คือโคลนคือ
sepia ก็จะเป็นลูกไม้ ที่เป็นลักษณะ
อะคาติวาคืออะไรคะ
คาลติวาก็คือจะเป็นลักษณะที่ผสมในสวน ครับผสมเกิดขึ้นในเนอร์เซอรี่ครับอันนี้แต่ว่าถ้าเป็น genus species variety อันนี้ก็คือเกิดขึ้นตามธรรมชาติ
คำว่า variety ที่ย่อเป็น VAR
ใช่ครับว่า variety
variety เนี่ยค่ะใช่ไหมคะย่อคือ
ครับ ครับ
VAR อันเนี้ยเกิดขึ้นตามธรรมชาติหมายความว่า
ไปขุดเจอแล้วเป็นตัวย่อยของชนิดนั้นอย่างเงี้ยครับก็จะเป็น variety
คือเขาผสมเป็นตัวชนิดใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ชนิดใหม่
ที่เกิดขึ้นเองโดยการผสมเองตามธรรมชาติ
แยกออกมาอีก ใช่ครับ
อ๋ออย่างเช่นอะไรอะคะ
อย่างเป็น Astrophytum myriostigma var coahuilens อย่างเงี้ยครับบางทีเขาก็จะแยกออกมาเป็น var coahuilens บางที่เขาก็จะเอา
อ๋อ
variety เนี่ยเข้าไปรวมกับ species เลยก็มีครับ
อ๋อ
Astrophytum myriostigma var coahuilens หรือ var nudum อะไรเงี้ยบางที่เขาก็จะใช้คำว่า F เป็น form
ค่ะ
nudum ครับ
อ๋อ ก็คือว่าจริงๆแล้วไอ้ที่เวลาที่เราเรียกว่า
ครับ
Astrophytum เราเรียกว่า Astro nudum เนี่ย
ครับ
จริงๆก็คือ Astrophytum ascelius var nudum หรือไม่ก็ F nudum
ใช่ ใช่ครับ
คือฟอร์ม
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วถ้าเกิดเป็น V nudum
V nudum เนี่ยมันเป็น cultivar แหละครับจริงๆแล้วก็ต้องเป็น CV CV จุด
CV จุด
ใช่
แสดงว่าเกิดขึ้นจากที่สมมติว่ากระท่อมลุงจรคุณภูเขาเนี่ยผสมเอง
V nudum ใช่ครับ
เกิดขึ้นจากการผสมในเนสเซอรี่เพื่อให้เกิด V nudum ขึ้นมาเพราะนั้นตรงที่เป็น
ครับ
var nudum ก็จะเป็น CV หรือคัลติวา nudum
ครับ CV ใช่ครับ ครับ
อ๋อเข้าใจแล้วความจริงก็เข้าใจง่ายๆนะเรามาเลี้ยงแคคตัสกันอย่างที่แบบเข้าใจชื่อเรียกอะไรอย่างนี้ถูกต้องดีกว่านะคะ
ครับ ครับ
แบบเวลาที่เราเรียกกันเราจะเรียกกันเพื่อสื่อสารกันง่ายๆก็ได้แต่ถ้าเกิดเราอยากจะส่งต่อความรู้ผ่านต้นไม้ด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ก็แบบ
อันนี้จะเป็นสากล
ให้มีความรู้อย่างนี้ดีกว่า
ครับ
จะเป็นสากลใช่ยิ่งถ้าเกิดใครคิดจะทำขาย
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะทำขายหรือขายต่างประเทศอะไรเงี้ยก็อันนี้ก็จะดีอ๋อแล้วอย่างสมมติว่าเป็น อะไรดีคะ Star Shape อย่างนี้
อันนี้ก็เป็น CV Star Shape CV Super นะครับครับ
Star Shape เป็นCV เหรอคะ
ครับครับ
CV
ครับ
แล้วก็ซูเปอร์คาบูโตะเป็นอะไรคะ
เป็น CV เหมือนกัน
เป็น CV เหมือนกัน อ๋อมันนั้นก็เรียกรวมกันแล้วเป็น Star Shape Super Kabuto
ครับ
เข้าใจแล้ว โอเค แล้วพวกไฮบริดล่ะคะ
ไฮบริดมีเกิดขึ้นได้ทั้งตามธรรมชาติแล้วก็จะเป็น เป็นลูกผสมเป็นคัลติวาได้เหมือนกันครับ ไม่ได้ติดไซเตสประเภทหนึ่งหรือประเภทสองก็ถือว่าเป็นไฮบริดก็เป็นลูกผสมส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเกิดขึ้นในเนอร์เซอรี่ครับ
เช่นอโลไฮบริด
ครับ ครับ
ก็เรียกแค่นี้ได้เลย
ใช่ใช่อโลไฮบริด
ไฮบริดเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องวาคาติวาอะไร
ได้ครับ ไม่ได้เกี่ยวครับก็เป็นลูกผสมไปเลย
ลูกผสมอะไรกันก็แล้วแต่โดยที่แล้ว
ใช่ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้นในสวนใช่ครับ
เกิดในเนสเซอรี่เกิดขึ้นในสวนโดยที่อาจจะไม่รู้ว่าอะไรผสมกับอะไรด้วยใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับ
อ๋อก็เลยเรียกว่าไฮบริด
อันนี้ก็จะเป็นเรียกสั้นๆว่าไฮบริดครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ไม่ได้ระบุว่าเป็นตัวไหนเป็นพ่อตัวไหนเป็นแม่หรือผสมกับอะไรแบบนี้ครับ
ค่ะค่ะแล้วมีคำศัพท์อะไรอีกไหมคะที่เราควรจะรู้
สำหรับ Astrophytum ก็จะเยอะหน่อยเพราะมันมีการทำลูกผสมขึ้นมานานนะครับแต่ว่าหลักๆแล้วก็จะเป็นเนี่ยแหละครับ CVF หรือว่าAFF efficiency
AFF
ครับ F คล้ายคล้ายตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้ก็จะไม่ค่อยเจอละครับ
ค่ะ
หลักๆแล้วก็จะเป็น Cultivar Variety หรือว่า F นะครับ ฟอร์มครับ
อืม
ถ้าเป็น cristata เขาก็จะใช้ตัว F ได้ ครับ
เป็นฟอร์มอ๋อ
ใช่ครับหรือด่างก็จะใช้ได้บางคนก็จะเป็นใช้เป็น F
variegated เนี่ยคือด่างใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ก็คือเวลาถ้าเกิดเราเขียนให้ถูกต้องเราเขียนต่อไปเลย variegated หรือว่าเราควรจะมี
F จุดก็ได้
F จุด
ครับแยกออกมาเฉยๆก็ได้แต่ว่าถ้าเป็น cultivar ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในวงเล็บ อยู่
อ๋อมีลักษณะทางภาษาศาสตร์อีก
ในฟันหนูครับ
เป็นเด็กอักษรนะคะ ชอบเรื่องพวกนี้
<laughs>
อ๋อก็เป็นถ้าเป็น
ครับ
cultivar
ถ้าเป็น cultivar ส่วนใหญ่ก็จะมี
ก็จะอยู่ในวงเล็บ เอ้ยไม่ขีดขีดเป็นฟันหนูอะนะคะขีดขีดแล้วมันมีที่มี
เป็นฟันใช่ครับ ครับ
subspecies คืออะไรอะคะ
subspecies ก็จะเป็นตัวแยกย่อยออกมาอีกอันนี้ต้องไปค้นดูอะครับว่าคือบางคนเขาก็ใช้ทางเจ้าหน้าที่ไซเตสบางทีเขาก็จะแยกออกมาให้เป็น subspecies คือเป็นสปีชีส์ย่อยออกมาก่อนที่จะเป็น
สปีชีส์ย่อย
cultivar ครับใช่ครับคือสปีชีส์เนี่ยในสปีชีส์เนี่ยก็จะย่อยออกมาอีก ครับ
สมมุติ Lophophora williamsii
ครับครับถ้ามันมีตัวใหม่ขึ้นมาก็
อันนี้สปีชีส์
ถ้าเขาไปเจอตัวใหม่ขึ้นมาก็จะมี แยกย่อยออกมาอีก
สมมติเขาเจอ A ขึ้นมาสักอันหนึ่ง A ปุ๊บก็จะเป็นแบบ subspecies A
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ โอ้โห
ก็จะแยกย่อยออกมา
ค่ะค่ะเคยเห็นในหนังสือของคุณโอม หนังสือแคคตัสที่เขียนโดยคุณโอมพวพลเนี่ย ก็มีบางอันเหมือนกันที่เป็นแบบว่าsubspecies เนี่ยค่ะ SSP เนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วก็จุด
ครับ
อ๋อ
ก็จะแยกย่อยออกมาอีกแทบจะสุดแล้วมั้งครับ ต่อด้วยคาลติว่าต่อด้วย ฟอร์มอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะค่ะ โอเค ก็อันนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับแฟนรายการที่จะได้แบบว่ามีความรู้มากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของชื่อ แล้วก็จะได้ไม่สับสนนะคะ เวลาที่เห็นคำพวกนี้ค่ะ ขอบคุณคุณภูเขามากค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เราไม่สวัสดีนะ แต่เราขอบคุณตลอด <laughs>